กราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับกลับมาพบกันกับแนวทางของฮานอยนะครับ ฮานอยที่ 26 ส่วนฮานอยเมื่อวานนะเมื่อวานมีตัวไหนที่มาบ้างนะครับ เฉพาะกิจ 73426ไม่มีนะครับใกล้เคียง <laughs> 26 แล้วก็ไปกาชาติ 932 นะครับ ไปล่าง 96มาถึงรอบพิเศษนะครับพิเศษมาแล้วนะครับตัวเน้นนะครับ 212 812 ก็ไม่ได้นะ เมื่อวานนะผมก็เน้นในที่ 12 ด้วยเห็นปะ มันไม่เข้าพวกเลยนะ 7 อันนี้ 8 มัน 12 กระโดดมายังไง บอกแล้วว่ามันเด่นนะครับตัวห้อยท้ายนี้มานะครับ 12 ตัวนี้นะครับ 12 เน้นด้วย แล้วก็ ไปล่าง 60 ไม่มีนะครับ 70 80 หน่อยไม่ได้ ไปรอบ ปกตินะครับ รอบปกติ 082 นะครับก็เป็นตัวเน้น 12882 นะครับเมื่อวานผมเน้นมากเลย พลาด 3 ตัวอีกแล้วนะครับ782 182 ออก 082 ให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> เน้นไม่เน้นนะครับเมื่อวานเน้น5คู่ 1 2 3 4 5 นะครับ เน้น 5 เข้า 2 นี่ก็ผ่านนะครับผ่าน ไปถึง ล่าง 95 แล้วก็ไป V 716 นะครับถ้าออก 617 หน่อยก็โอเคหน่อย 86 เนี่ยจับไม่ถึง 84 มี 78 ไม่มี 68 นะครับถ้าใครรูดเมื่อวาน V ก็ได้ 86 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานเนาะตัวเน้นมา 2 คู่ ที่เมื่อวานมีฮานอยพัฒนาด้วยนะครับฮานอยพัฒนาออก 71 นั่นไงเอา 71 ไปออกคือถ้าใคร สนใจฮานอยพัฒนา ก็ได้นะครับได้นะครับ นะผมดูแล้วแนวทางมันเหมือนจะไปทางเดียวกันนะครับนอยพัฒนา ฮานอยพัฒนานะครับถ้า ที่ไปออกพร้อมกับ V นะครับออกพร้อมกันกับ V นะถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับเมื่อวานก็ไปที่ 71 แล้วก็ 834 นะครับ 834 บนนะครับลองดูนะ วันนี้น่าจะมาอีกมันจะเป็นแนวทางใกล้ๆเคียงกันนะครับ มาดู เด่นวันนี้นะครับ วันนี้ผมวางเด่นไปที่ 7 กับ 8 นะครับ 7 กับ 8 เฉพาะกิจก็จะเด่นไปที่ 7 8 34มาดูเด่น 2 ตัวมีอะไรบ้างนะ 73 74 83 84นะครับ 82 72มีตัวรองนะครับ 75 85 89นะครับ89ตัวเน้นของ รอบนี้นะครับเฉพาะกิจนะครับก็จะเน้นไปที่73 74 84 83นะครับ4ชุดนี้นะครับ ทีนี้มาดูนอยรวมนะครับนอยรวมผมวางไปที่72 73 74 75 82 83 84 85 89นะครับ อีกสัก ตัวรองมีไหมมีไหมมีไหม แถมอีกสักชุดได้ไหม อีกสักชุดเนาะก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ 86อ่ะแต่เฉพาะกิจผมไม่มี 86 นะครับ ก็จะเน้น 86 ให้ที่ตรงน้อยรวมด้วยนะครับชุดเน้นนะครับ เน้นไปที่ 85 82 75 74 1 2 3 4 7 4 7 5 8 2 8 5อีกชุดหนึ่งจะเน้นอะไรดีแป๊บหนึ่งนะขอดูนิดนิดอีกชุดหนึ่งน่าจะ 78 ผมจับไหมวะกด 78 มาเหลือเกินไม่ได้จับนะไปจับ 89 นะ <laughs> อีกชุดหนึ่งนะที่ผมเน้นเนาะก็วางไปที่ตัวนี้ไงมองไม่เห็นเมื่อกี้นะครับมี 83 <coughs> ทีนี้มาดูชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวผมวางไว้ที่ 785 นะครับ แล้วก็ 982วันนี้ยังมี 82 ด้วยเมื่อวานก็เน้นวันนี้ก็ยังมองว่าน่าจะมี <laughs> น่าจะมีนะครับนะโอเคโชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยวันนี้นะครับส่วนลาวพัฒนาลงไปให้เรียบร้อยเมื่อเช้านะครับอันนี้ก็ฮานอยต่อกันเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวทางนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ